เราเรียกเครื่องมือนี้ว่าสามรู้ครับ หลักสามรู้เลยหลักสามรู้ที่ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับหนึ่งครับเรื่อง ต้องรู้ครับ เรื่องต้องรู้ของพวกเราในการทำงานคือเรื่องอะไรบ้างครับ อะไรบ้างที่เราต้องรู้ ผลิตภัณฑ์ครับ ถูกไหม ผลิตภัณฑ์โทษนะครับวันนี้ผลิตภัณฑ์ของกรุงศรีที่พวกเราต้องขายมีกี่ชนิดครับ ผมเชื่อว่านี่มันเป็นมันเป็นเป็นการแพร่ขยายที่ค่อนข้างโดดเด่นมาก คืออะไรเนี่ยไปถามอย่างเงี้ยทุกรุ่นเลยผลิตภัณฑ์มีกี่ชนิดโอ้ โอ้โทษนะครับไอ้ที่โอ้โหนี่มันดีหรือไม่ดี เอางี้ผมถามก่อนอันนี้ถามจริงนะ วันนี้การที่เรามีผลิตภัณฑ์เยอะ ท่านคิดว่ามันดีสำหรับเราหรือไม่ดี ดีไหม นั่นสิ มันดีแต่ทำไมพฤติกรรมในการแสดงออกของท่านมันกลับสวนกับคำที่ท่านแสดงออกมา โอ้ถูกไหมฮะเอางี้ดีกว่าไม่ว่ากันผลิตภัณฑ์ของเรามีเยอะท่านอาจจะบอกว่าดีแต่อะไรมันเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านมีความรู้สึกหนักใจ เป้า ฮะ ดีหรือไม่ดี ผลิตภัณฑ์ ดี เยอะดีหรือไม่ดี ดีแล้ว เออแค่นั้นเองถูกไหมครับอ้าวไม่เป็นไรกดดันเข้าใจว่ากดดันเยอะ นอกจากสิ่งที่เราต้องรู้คือผลิตภัณฑ์แล้วมีอะไรที่เราต้องรู้อีกครับ คืออะไรอีก องค์กรพวกเรารู้ไหมครับวันนี้เรารู้จักโครงสร้างขององค์กรเราไหม ท่านทำงานที่ไหนก็ตามทีผมอยากให้ท่านเป็นแฟนพันธุ์แท้ขององค์กรนะ ท่านต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้ขององค์กรเลยแฟนพันธุ์แท้ถึงขนาดไหนถามปุ๊บตอบได้ทันที เห็นไหมธนาคารกรุงศรีวันนี้มีกี่สาขาครับทั่วประเทศ เยอะ เยอะ เอาเป็นว่าเยอะ นี่คือคำตอบที่ครอบคลุมทุกอย่างหมดเรียบร้อยถูกไหมถูกไหมเอางี้สองสองวันนี้ธนาคารกรุงศรีสำนักงานใหญ่มีทั้งหมดกี่ชั้นครับ เยอะหลายชั้น คุณมาร์คนั่งทำงานชั้นไหน ชั้นบนชั้นบน นี่คือคำตอบที่จะได้จากพนักงานกรุงศรีใช่ไหม อืมดีมากเลยแฟนพันธุ์แท้มากพวกเราครับถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องรู้นอกจากผลิตภัณฑ์องค์กรแล้วนะครับเรื่องอะไรอีก เรื่องอะไร เรื่องลูกค้าครับ ท่านต้องรู้ด้วยวันนี้ท่านรู้จักลูกค้าที่เป็น account เราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ของของลูกค้าทั้งหมดไม่ทราบนะ แต่นั่นคือความจำเป็นที่พวกเราต้องรู้จักกับเขาให้มาก